สวัสดีครับ แจ้งข่าวนะครับ บ้านราชเมืองเรือ Shop ตอนนี้กลับมาบริการแล้วนะครับเทมเป้แฟนซีถั่วหลากสีกลับมาแล้วนะครับ หลายคนรอมาพักหนึ่งเลยที่เราหยุดทำไปช่วงนั้นอากาศฟ้าฝนไม่ดี ช่วงนี้โอ้โห test แล้วนี่ เจาะเมื่อวาน วันนี้เปี้ยง <laughs> แน่นมากนะครับ แน่นมากนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นล้วนถั่วเหลืองล้วนก็มีนี่ก็เจาะเมื่อวานเหมือนกันเปี้ยงนะครับ จะได้อย่างนี้เลยเทมเป้อ้าวสำหรับคนใหม่ฟังนะครับเวลาเราส่งไปนะครับ เราส่งไปเนี่ย เราจะส่งไปเนี่ยเป็นสภาพแบบนี้นะ ยังไม่ได้เป็นขาวๆแบบนี้นะครับ เราจะให้ไปโตที่บ้านท่าน เพราะมันจะสดที่สุดหอมที่สุดอยู่ที่บ้านท่านนะฮะไม่ใช่ถ้าส่งไปแบบนี้กว่าจะไปถึงท่านนะครับ มันจะปล่อยแอมโมเนียละกลิ่นไม่ดีละนะครับ พอได้ไปสำหรับคนใหม่ง่าย ๆเลยนะครับ เรามีคู่มือไปให้ด้วย คู่มือนี้นะครับ อ่านตามนี้เลย แต่นี่จะทำให้ดูด้วยนะครับ หลังจากได้ของวันแรกแกะกล่องมาเลย รีบเลยครับ เจาะครับ เราใช้เข็มก็ได้นะครับ ใช้เข็มหรือใช้อะไรก็ได้ชัยชอบ
ไม้จิ้มฟันได้ไหม
ใช้ไม้จิ้มฟันได้ อันนี้ชัยชอบใช้ไอตัวคลิปหนีบกระดาษนะครับทำให้เป็นรูปตัวยูแบบนี้ ทิ่มทีหนึ่งได้2รูครับ เจาะให้ทะลุเฉยๆครับ แค่นี้เองนะครับ เว้นเจาะ เว้นเจาะอยู่แค่นี้ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งเลยเราก็เจาะง่ายมากนะครับ ทีนี้หลังจากเราเจาะเสร็จแล้วจัดทรงสักหน่อยเราเอาไปวางนะครับ ใส่มีถาดวางก็ดีนะ กันมดกันหนอนอะไรมานะครับ หรือว่าแมลงพวกนี้เอาใส่ไว้ในตู้กับข้าวก็ได้ ไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับ ถ้าไว้ในห้องแอร์ก็อาจจะช้าสักหน่อยหนึ่ง อุณหภูมิปกติจะขึ้นเร็วนะครับ ตบตบตบแบนๆให้ทรงสวยๆ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆขุ่นขึ้นขุ่นขึ้นจนเป็นแบบนี้เลย
ประมาณกี่วันคะ
ประมาณนะครับไม่เกิน 1-2 วันก็ขึ้นแล้วนะครับ ไม่เกิน 48 ชั่วโมงก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คู่มือจะมีให้ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ราคา 40 บาท น้ำหนัก 300 กรัมนะครับ ค่าจัดส่งตอนนี้ต้องแจ้งนะครับว่าโปรโมชั่นค่าส่ง 20 บาท ถ้าซื้อครบ6ถุงตอนนี้เราแบกไม่ไหวแล้วนะครับไปรษณีย์ขึ้นราคามาแล้วเราก็ไปต่อไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องคิดค่าขนส่งตามจริง ค่าขนส่งก็คือ
เริ่ม
50 บาทนะครับ จาก4 5 ถุงขึ้นไป 5 ถุงถึง 6 ถุงขึ้นไปนะครับ คิดค่าส่ง 50 บาทนะครับ ส่วนถ้าต่ำ3ถุงลงมาจะเหลือค่าส่งอยู่ไม่แน่ใจ 45 บาทด้วยครับ
40 40
40 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะแพงกว่านะ ตัวนี้เราคิดเพิ่มขึ้นมาแค่ 5 บาทเอง 45 บาทนะครับ แต่ถั่วที่เราใช้ถั่วพินโต้ใหญ่หรือถั่วเนื้อใหญ่นะครับ แล้วก็ถั่วนกคุ้มนะฮะ ซึ่งเป็นถั่วที่หากินยาก รสชาติดีมากเลย แล้วใส่ถั่วเข้าไปแน่น ๆ แบบนี้เลยนะครับ แน่น ๆ แบบนี้เลย ไม่ใช่มีแต่แค่ถั่วเหลืองเยอะแล้วอย่างนี้นะ เยอะมากเลย ถั่วอื่นก็เยอะนะครับ อันนี้ถุงละ 45 บาทนะ อันนี้ถุงละ 40 บาทนะครับ นี่สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นนี่ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมอันนี้ก็กลับมาแล้วจากที่หายไปพักใหญ่เลยนะครับหายไปพักใหญ่เลย snack งาขี้ม้อน snack งาขี้ม้อนตัวนี้นะครับผลิตด้วยงาขี้ม้อนที่สดใหม่ที่สำคัญนะครับผ่านอุณหภูมิความร้อนต่ำไม่เสียเอนไซม์ไม่ใช่อบแบบคุกกี้นะครับแต่กรอบไม่แพ้คุกกี้แน่นอนกรอบกว่าคุกกี้อีกตัวนี้แต่ว่านะครับโอเมก้า 3 สมดุลมากเพราะใช้อุณหภูมิต่ำแล้วก็อบข้ามคืนเลยไม่อบนานนะครับตรงนี้จึงได้ประโยชน์มากนะครับ
มีสองรส
มีรส original ซึ่งตัวนี้จะผลิตด้วยผลไม้ธรรมชาตินะครับก็คือกล้วยผสมกับงาขี้ม้อนแล้วก็เกลือฮิมาลายันสีชมพูนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันแต่จะมีส่วนประกอบของ ผงโกโก้แบบ 100% เข้าไปด้วยนะครับก็จะมีรสทั้งรสช็อกโกแลตโกโก้และ original
มีน้ำตาลไหมคะ
น้ำตาลธรรมชาติเลยนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่ได้จากกล้วยนะครับจะไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มอะไรหวานธรรมชาติอ่อนๆรสชาติดีมากสำหรับลูกเล็กเด็กแดงนะครับอายุมากอายุน้อยผู้สูงอายุทานได้หมดเป็นอาหารสุขภาพอย่างแท้จริงเพื่อเสริมโอเมก้า 3 และต้านอนุมูลอิสระอุดมไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมนะครับแร่ธาตุที่สมดุลมากนะครับไฟเบอร์สูงจึงเป็นของดีที่แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
140 บาท
140 บาทราคาเท่ากันเลยนะครับคิดราคาเท่ากันเลยนะครับ140 บาทนะครับ สั่งซื้อก็คือ พร้อมกับราคาค่าขนส่งตอนนี้
ค่าขนส่งตามจริง
ค่าขนส่งตามจริงนะครับเท่าไหร่40 บาทหรือเปล่า
จะเริ่มต้นสิ
เริ่มต้น40 บาทนะครับตัวนี้สั่งกันได้เลยครับและไม่ผิดหวังครับตัวนี้เอาไปกินกับเครื่องดื่มต่างๆนะฮะโกโก้กาแฟหรือว่านมธัญพืชนมอะไรก็แล้วแต่น้ำผลไม้กินได้ทั้งหมดเลย
ที่เพจ
ที่เพจบ้านราชเมืองเรือ Shop
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้
เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ